สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน Dota ทู รายการ OMEGA League คู่ระหว่าง OG ปะทะกับ NIP หรือ Ninja in Pyjamas และสิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้ก็คือท็อปสันที่เล่น mid lane ไปเล่น Tidehunter เพราะโดยปกติแล้ว Tidehunter จะไปเล่น offlane ซึ่งเป็นตัวแทงค์ซะมากกว่าไม่ใช่ตัว damage หรือถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ OG เอาตัวกระสอบทรายเป็นตัวไล่ตีคนอื่น และพวกเขาก็ให้มิดวันที่เป็น carry ของทีมไปเล่น ไอ โอ ซึ่งโดยปกติแล้วเป็นตัว support เริ่มเกมได้เพียงแค่ ห้า นาที OG ซักซ่าพยายามไล่ฆ่า แต่ความเปรี้ยวของเขาก็ยังไม่เท่ากับโนเทลส์ที่ได้ first blood ในเกมนี้ไปจนได้ หันมาอีกทีหนึ่งซักซ่าสามารถเก็บ kill ได้ แต่ว่าตัวเขาก็โดนลอบฆ่าเหมือนกัน
I was a bit surprised he was able to pull out that kind of
เข้ามาที่ในป่าอีราที่พยายามเข้าไปปักวอร์ดให้กับทีม
Yeah.
ก็เจอทางด้านของซักซ่าและเซฟเจอตัวจนได้
Have the best cores to be able to sit in lane against the Tide, right?
อีราพยายามใช้ skill ทุกอย่างที่เขามีเพื่อที่จะหนีเอาตัวรอดสุพรีมที่อยู่เลนกลางก็พยายามจะเข้าไปช่วยอีราแต่ก็โดนท็อปสันสกัดเอาไว้ และสายเกินไปอีราเสียชีวิต OG ได้เปรียบจำนวนคนด้วยจำนวน สาม ต่อ ห้า พวกเขาพยายามรุกหนักที่เลนกลางสุพรีมเห็นท่าไม่ดีคิดแล้วว่าตัวเองต้องโดนรุมอย่างแน่นอนจึงใช้ Sleight of Fist ความเพรียวบางของกำปั้น อันนี้ Google เขาแปลมาอย่างนี้นะครับ ที่ทำให้ตัวเองนั้นอยู่ในสถานะวิญญาณคู่ต่อสู้ไม่สามารถตีได้ และตัวเองก็ไปต่อยคนอื่นคนละหนึ่งหมัด
Nisha does end up going down thanks to uh,
พอใช้ skill เสร็จแล้วสุพรีมก็รีบหาจังหวะหนีออกมาทันที แต่ทว่า OG ไม่สนใจเพราะเป้าหมายของพวกเขาก็คือป้อมเลนกลาง แต่นินจาอินพาเจมัสพวกเขาก็ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายขนาดนั้น พวกเขา warp ลงมาและสวนกลับด้วยความรวดเร็วโนเทลส์คือรายแรกของศึกนี้ พวกเขาคือ support ที่บางที่สุดของ OG
Topson here takes a big swing
รายต่อมาคือซักซ่าอีราทุบพื้นเอาไว้เพื่อบังทางให้เขาหนี แต่ซักซ่าก็สามารถเอาชีวิตรอดมาได้ด้วย skill Rolling Boulder ที่แปลงร่างตัวเองให้กลายเป็นหินและกลิ้งหนีออกไป
quite a bit. They really need this
แต่อย่าหวังว่าจะรอดง่ายๆ เพราะสุพีมใช้ Remnant skill ท่าไม้ตายของเขาที่สามารถปล่อยวิญญาณและพุ่งไปยังจุดที่เขา mark เอาไว้ การสวนกลับของอิมพาเจมัสได้ผลสุพรีมได้ triple kill เหลือเพียงแค่ท็อปสันเท่านั้นที่อยู่ที่เลนกลาง โดนรุม สาม ต่อ หนึ่ง แบบนี้จะไหวหรือเปล่า แต่ว่า สาม คนนั้นกลับตีท็อปสันไม่เข้าเลยแม้แต่นิดเดียว นั่นก็เป็นเพราะว่า Kraken Chill skill ติดตัวที่ลด damage ที่ได้รับได้ถึง ห้าสิบ point และในช่วงต้นเกมนี้ที่คู่ต่อสู้เพิ่งจะมี damage เพียงแค่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ก็ทำให้ตัวเขาถูก damage แค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เท่านั้น ไม่ต่างอะไรกับ creep ที่มาตีเขาเลย เท่านั้นยังไม่พอนะครับท่านผู้ชม ท็อปสันยังมี Anchor Smash skill เหวี่ยงสมอที่ลด damage ของคู่ต่อสู้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าหากว่าเราลองคำนวณ สอง skill นี้รวมกันแล้วแล้วก็สุพรีมที่มี damage รวมกันได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง โดย Anchor Smash ลด damage ไปเหลือเพียงแค่ สี่สิบสอง และ Kraken Chill ที่ป้องกัน damage ได้ ห้าสิบ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่สุพรีมตีท็อปสัน damage ก็คือศูนย์ยังไงล่ะ
Heroes just
ตีกูมาเลย ตีกูมาเลย ขนาดสุพรีมตีแรงสุดในทีมมึงยังได้แค่นั้น แล้วคนอื่นจะไปเหลืออะไรล่ะไอ้พวกโง่ และโดยสาเหตุนี้เองทำให้นินจาอิมพาเจมัสต้องรีบถอยออกมาก่อน เพราะว่า damage ของพวกเขาไม่เพียงพอ ซึ่งนั่นก็เป็นโอกาสให้ทีม OG ได้สวนกลับ เพราะว่าพวกเขานั้นเกิดกลับมาเกือบหมดแล้ว
เดี๋ยวรอกูก่อนกูกำลังเกิดเพื่อน
อิมพายใจมัสอยู่ในป่ากันถึง สาม คน แต่ท็อปสันเดินเข้าไปหาเพียงแค่คนเดียว พวกเขาก็ต้องเดินหนีกันหมด ไม่มีใครสู้ท็อปสันได้ใน timing นี้ เอาว่าท็อปสันมันเปรี้ยวว่าลุมมาหน่อยนะ มันแค่วนะมันแค่วตบมันตบมันโอ้โหแต่มันถึกเหลือเกินมันตีไม่เข้าเลย เอ้าลุมสี่คนลุมห้าคนนี่แหละดูสิจะเป็นยังไง เอาเลือดมันเริ่มลดแล้วเว้ยเพื่อนเลือดมันลดแล้วท็อปสันถึงแม้จะโดนรุมถึง ห้า คนแต่ก็ยังหนีเอาตัวรอดไปได้ แต่อิมพายใจมัสยังไม่ยอมลดละ พวกเขายังคงไล่ตามไปอย่างต่อเนื่องและไปเจอกับซักซ่า นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ท็อปสันสวนกลับด้วยราเวชแต่ท็อปสันใช้ skill ช้าเกินไปไม่สามารถช่วยซักซ่าได้ และตัวเขาที่เลือดน้อยอยู่แล้วก็ไม่รอดจาก fight นี้ ท็อปสันกูบอกแล้วใช่ไหมว่ามึงอย่าเฟี้ยวเยอะ โอ จี พยายามสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเองด้วยการไปฆ่าโรชานเพื่อเอา Aegis จะได้มีตายเกิด แต่ทว่าทางด้านของอิมพายมัสก็เข้ามาแทรกเซฟเห็นอย่างนั้นจึงใช้ skill Surf ที่ช่วยทำให้เพื่อนร่วมทีมนั้นวิ่งเร็วได้ ใส่ให้กับท็อปสันเพื่อไปไล่ตบคู่ต่อสู้ และรายแรกก็คือมิชา support ที่อิมพายมัสเพิ่งดึงตัวมาช่วยชั่วคราว และรายที่ สอง ก็คือเซเบอร์ไลท์ที่ถูกท็อปสันตบทีเลือดหายไปเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมท็อปสันถึงได้ตีแรงขนาดนี้ สุพรีมเห็นท่าไม่ดีต้องรีบ warp หนีออกไปก่อน แต่ท็อปสันยังคงเฟี้ยวพยายามจะไล่ไปอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าเซฟนั้นบอกให้ถอยกลับไปก่อนไปเอาโรชานดีกว่า และเหตุผลที่ท็อปสันตีแรงขนาดนี้นั่นก็เป็นเพราะว่า Gush skill ปาน้ำของท็อปสันที่ลดเกราะของคู่ต่อสู้ถึง เจ็ด หน่วย เท่านั้นยังไม่พอเขายังมีDesolator item เจาะเกราะที่ลดเกราะของคู่ต่อสู้ถึง หก หน่วย พร้อมกับ Medallion ที่ลดเกราะของคู่ต่อสู้อีก ห้า หน่วย ซึ่งหากนับรวมกันแล้วท็อปสันลดเกราะของคู่ต่อสู้ถึง สิบแปด หน่วยเลยทีเดียว และผลที่ออกมาก็คือสับทีเดียวเลือดหายเป็นหลา โอ จี กลับมาเอาโรชานอีกครั้งแต่ก็เหมือนหนังม้วนเดิมทางด้านของอิมพายใจมัสพยายามที่จะเข้ามาขวาง แล้วก็เป็นอีกแล้วครับเอนเชนเทรสมิชาไม่มีโอกาสได้เล่นเลย ตายไปในระยะเวลาเพียงแค่ สอง วินาที และการรวมหมู่ก็เกิดขึ้นเออเชคเกอร์เอียร่าเห็นคนเยอะแบบนี้จึงใช้ ultimate ของเขา Echo Slam แต่ว่าไม่มีผลอะไรคู่ต่อสู้ไม่มีใครตายสักคนและกลายเป็นทางด้านของ โอ จี ที่พลิกกับสถานการณ์ได้ kill เกือบทั้งทีมอีกครั้ง นินจาอิมพายใจมัสตายไป สี่ มิดวันได้ double kill และหันกลับไปเอาโรชาน ทีม โอ จี สามารถฆ่าโรชานและเก็บ Aegis ได้ พวกเขาจึงพยายามสร้างเกมบวก เพราะว่าตัวเองนั้นได้เปรียบมีตายเกิด สุพีมไม่เล่นด้วยพยายามหนีเอาตัวรอดแล้วก็ล็อกท็อปสันเอาไว้ แล้วเซฟก็ช่วยให้ท็อปสันวิ่งเร็วอีกครั้งหันไปสับสุพรีม แต่ดูเหมือนว่าการ gank ของพวกเขาจะช้าเกินไปโดนสวนกลับโนเทลสตายเป็นรายแรกและรายที่ สอง ก็น่าจะเป็นท็อปสัน แต่ว่าความถึกของเขายังคงช่วยชีวิตเอาไว้ กลายเป็นว่าคนที่ตายเป็นคนที่ สอง ก็คือซักซ่านั่นเองที่ไม่สามารถหนีรอดออกไปได้ โอ จี เสียเปรียบจำนวนคนเป็น สาม ต่อ ห้า แต่ถ้าว่า สาม คนที่เหลืออยู่นั้นมันช่างถึกซะเหลือเกิน เป็นสาเหตุทำให้อิมพายมัสต้องถอยดีกว่า มิชาเกือบตายอีกครั้งดีที่เอิร์ธเชคเกอร์เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน ท็อปสันตอนนี้กลายเป็นโดนรุม สาม ต่อ หนึ่ง ตัวเขาถึงแม้จะถึกมากก็ตามแต่ว่าเลือดก็เหลือเพียงแค่ครึ่งหลอดเท่านั้น มิชาสร้าง damage จากระยะไกลแล้วก็เป็นเอิร์ธเชคเกอร์ที่ blink เข้ามา stun ใส่หน้าเขาตบไปเลือดตอนนี้ของท็อปสันเหลือเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์แล้วเขาจะรอดไปได้หรือไม่สุดท้ายตายอยู่ดี สุพรีมใช้ Sleight of Fist กำปั้นแห่งความเพรียวบาง ไล่ฆ่าท็อปสันจนได้ในที่สุด เซฟงานนี้สันของแก้แค้นไว้ วิ่งเร็วไหนมึงอยู่ไหนอยู่นี่เองปาน้ำอัดหน้าแล้วตบหนึ่งทีเลือดหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ท็อปสันยังคงวิ่งต่อไปแล้วก็เรียบร้อยอีร่าแตกไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็เมชาที่ไล่ฆ่าท็อปสันเมื่อกี้ก็แตกไปอีกหนึ่งคน โอ จี ที่ได้เปรียบจำนวนคน สาม ต่อ ห้า ตอนนี้เริ่มที่จะดันบ้านบ้างแล้ว แล้วตอนนี้คนที่เข้ามาขวางก็คือสุพรีม
นี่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 
Continue being so aggressive.
หลบได้นี่กูหลบได้กูพลิ้วเว้ยกูพลิ้ว
อ้าวกูโดนล็อกชิบหายแล้วไง
อ้ายไม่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 โอ้ยอย่าตีนโอ้ยอย่าตีนโอ้ยปิ๊บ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 โชคดีนะที่กูพลิ้ว
สุพรีมสามารถหนีตัวรอดไปได้แต่ดูเหมือนพวกเขาจะไม่คุยกันเพราะว่าเซเบอร์ไลฟ์อยู่ดีวิ่งเข้าไปให้โดนรุมห้าต่อหนึ่งซะอย่างนั้นแล้วกลายเป็นทางด้านของสุพรีมก็แตกไปด้วยเหมือนกัน
อีนกโง่มึงจะเข้าไปทำไม
ทำไมพวกมึงไม่คุยกันแล้วเหลือกูอยู่คนเดียวแบบนี้จะรอดไหม
วิ่ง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 ไปพี่ตูนวิ่งไปพี่ตูนกูวิ่งเร็วเว้ยกูพลิ้ว
ชาลีสที่เป็นหมาป่าสามารถวิ่งหนีเอาตัวรอดได้แต่ว่ามิชานั้นก็กลายเป็นศพเหมือนเดิม
ทำไมต้องเป็นฉันไปกลับไปฆ่าได้แล้วก็เดินกลับเรา
โอจีกำลังจะเดินกลับหลังแต่ดูเหมือนอิมพาจามัสจะยังเคืองใจ
เฮ้ยพวกแกนะมาฆ่าเพื่อนฉันแล้วจะเดินกลับอีกนี้ได้ยังไงอย่างนั้นเหรอนี่เปิดไปสับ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 เรียบร้อยไปเด้
สุพรีมเปิดเกมอย่างห้าวหาญแต่คนที่ตายในเกมนี้ก็คือมิชาอีกแล้ว มึงเปิดทำไมสุพรีม และด้วยเหตุนี้เองทำให้ โอ จี กำลังใจมากขึ้น และกลายเป็นว่าขึ้นบ้านเพื่อจะจบเกม แต่ว่าก็มี Echo Slam เข้ามาขวางเอาไว้แต่ว่า damage นั้นยังไม่เพียงพอ เนื่องจากเลเวลและไอเทมนั้นมันห่างกันเกินไปทำให้ในตอนนี้ทางด้านของท็อปสันเลือดแทบจะไม่ลดเลย และกลายเป็น Monster Kill และก็ Wake and Sake ขึ้นบ้านไปด้วยความง่ายดาย บ้านเลนกลางของอิมพาจามัสแตกไปแล้ว โอ จี ก็มาโฟกัสที่เลนล่างกันต่อทางด้านของอิมพาจามัสเมื่อเกิดขึ้นมาครบ ห้า คนก็พยายามที่จะสวนกลับเต็มที่ แต่ดูเหมือนว่า damage ของพวกเขาจะยังไม่สามารถฆ่าท็อปสันได้ในทันที เป็นเหตุผลที่ทำให้ โอ จี นั้นสามารถกลับมารวมกลุ่มกันได้อีกครั้งและสวนกลับอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ทางด้านของสุพรีมเดินไปเดี่ยวคนเดียวแบบนี้โดนล็อกไปสิครับ stun แบบนี้รวมหมู่ไปแล้วก็ Ravage และ combo นี้ก็คือการใช้ Vacuum skill ของเซฟที่รวมคู่ต่อสู้เอาไว้ในจุดเดียวกัน และตามด้วย Ravage skill ท่าไม้ตายของท็อปสันที่ stun หมู่ตายไปหนึ่งตายไปสองทางด้านของมิชาแล้วก็อีราพยายามซื้อเกิดกลับมาช่วย แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้มากคงต้องรอจังหวะไปก่อนอิมพาใจมัสตอนนี้ไม่มีใครมีสิทธิ์ซื้อเกิดอีกแล้ว หากแพ้ fight ในครั้งนี้ พวกเขาจะต้องแพ้เกมอย่างแน่นอน พวกเขาจะต้องเล่นอย่างระมัดระวัง ซึ่งข้อนี้เอง โอ จี ก็รู้ดีจึงอาศัยความได้เปรียบนี้ให้ท็อปสันวิ่ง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 เข้าไปแล้วเปิดน้ำอัดหน้าเซเบอร์ไลท์นกฟินิกซ์ตัวนี้เห็นท่าไม่ดีจึงพยายามบินหนีออกไปแต่สุดท้ายก็ตายอยู่ดีด้วยน้ำมือของ ไอ โอ มิดวันอินพาเจมัสพวกเขาเสียเปรียบเรื่องของจำนวนคน ห้า ต่อ สี่ และตอนนี้เซเบอร์ไลท์ไม่สามารถซื้อเกิดมาได้แล้วมิชาตอนนี้กลายเป็นศพรายต่อไปแล้วตอนนี้ก็ Echo Slam อีกครั้ง แต่ว่า damage นั้นแทบจะไม่มีเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นสาเหตุที่ทำให้เซฟนั้นหัวเราะแบบสะใจ
ทำอะไรวะ
อินพาจามัสสู้ไม่ไหวต้องหนีเข้าไปในบ่อน้ำแต่ว่าเซฟก็ยังลากออกมาที่ข้างนอก พยายามไล่ตบยิงดื้อๆ สุดท้ายนินจาอินพาจามัสสู้ไม่ไหวต้องกด จี จี ยอมแพ้ OG ไปในที่สุด
G G, man. Like, they are really using this Darkseer to its fullest potential.
และสำหรับเกมที่ สอง OG ก็ยังสามารถเอาชนะได้ด้วยการเก็บ Rampage ของท็อปสัน ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ OG นั้นยังไม่แพ้ใครเลย เก็บมาได้ทั้งหมด หก แต้มและเป็นอันดับที่ หนึ่ง ของกรุ๊ป B